สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของ Demedia นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของการเล่นเนี่ยผมก็โดนบล็อกเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับในส่วนของการรับงานเนี่ยมาขึ้นว่า บัญชีของคุณถูกระงับเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัยนะครับแปลว่าไม่ work แล้วแหละ คือแนะนำไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเติมนะครับสำหรับแอปนี้แล้วก็ไม่ต้องเล่นเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ work ละ คือมันด้านเหตุผลหลายๆอย่างนะครับก็เหมือนกับการถอนเงินนะครับจาก เราถอนเท่าไหร่ปกติ500นะครับเป็น 2,500 เหตุผลชั่วคราวอะไรพวกนี้ คือมันไม่สมเหตุสมผลอะเหมือนกับส่งสลิปปลอมอะไรพวกนี้ผมก็มองตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละว่างดการลงทุนก่อนเพราะว่าตอนนี้มันไม่โอเคครับตอนนี้ก็ตั้งแต่วันที่22นะที่เขาปรับ2,000 จาก500เป็น 2,500 นะครับตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยผมก็ทำคลิปออกมาบอกออกมาเตือนนะครับว่างดการลงทุนก่อน เขาก็มีการ แจ้งในกลุ่มไลน์นะครับว่า เนื่องจากมีการปลอมสลิปส่งไปให้แล้วเขาสูญเสียหลายแสนในความเป็นจริงก็คือเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะเสียหายขนาดนั้น ก็คือมันดูปลอมมากอ่ะผมก็เลยทำคลิปออกมานะครับบางคนก็มาโต้แย้งนะว่าเดี๋ยวเขาบริษัทเขาเสียหายไม่เสียหายอะไรอ่ะ ก็คือเราวิเคราะห์นะครับแล้วก็ผมเจอแบบนี้มาหลายเว็บแล้วนะครับเราลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เว็บฟรีนะครับที่เราไม่ได้มีความเสี่ยงนะคือตัวนี้มาลงทุนนะครับเรา ก็ต้องมาวิเคราะห์กันเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเสียเงินต่อนะครับใครจะอยากให้เสียเงินเยอะขนาดนั้นนะ ในส่วนของ การถอนเนี่ยส่งสลิปเนี่ยเขาต้องเช็คอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่าสายฟรีเนี่ยเขาต้องส่งใช่ไหมเขาส่งไปปุ๊บแบบวันหนึ่งเขาได้วันละ9บาทนะครับเนี่ย แล้วก็รับเช็คอินตรงนี้อีกอันนึงก็ได้เป็น10บาทนะครับ ในส่วนของ VIP เนี่ยปกติจะได้วันละ9บาทรวมเป็น10บาทนะถอนขั้นต่ำใน30บาทนะครับ โอ้โหแล้วส่งสลิป ถ้าส่งไป200-300เนี่ยเฮ้ยคุณก็ต้องสงสัยแปลว่าเฮ้ยเขาต้องไปเช็คก่อนว่า ID นี้เปิดมากี่วัน อันนี้ง่ายๆนะครับวิธีการเช็ค เพราะว่าคุณดูแลระบบอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหมเราก็เช็ค ID เช็คอะไรต่างๆมันก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมก็เลยออกมาวิเคราะห์ว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่แล้วทีนี้ปรับไป 2,500 เดี๋ยวนะ VIP ไม่ต้องส่งสลิป คือแล้วมันมีผลอะไรกับ VIP อะแล้วทำให้ซวยไปด้วยแล้วตัวนี้ มันก็เลยไม่สมเหตุสมผลนะครับผมก็เลยไม่ค่อยโอเคแต่ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์บอกผมว่าระวังพี่โดนแบนนะโดนผมก็โอเคโดนแบนก็ออกมาเตือนกันนะครับขนาดวิจารณ์แล้วก็ไม่ได้เนี่ย ก็แล้วไปนะแล้วก็ปล่อยไป ก็อยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 1,000 บาทนะครับ สำหรับสายฟรีเนี่ยบางคนก็สะสมมาจนถึง600บาทแล้วนะครับทีนี้เขาจะถอนก็คือคุณต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องสมัคร VIP นะครับคุณต้องอัปเกรด แต่ก่อนเนี่ยมันถอนได้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยโอเคละ ในส่วนของตัวนี้มีมาใหม่นะก็คือมีไพลินแล้วก็มรกตนะครับ เพิ่มมาเป็น 30,000 แล้วก็ 50,000 แต่ว่าผมว่าผมจะหยุดกับแอปนี้แหละ คือผมก็โดนบล็อกไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่ามีสัญญามีอะไรก็น่าโอเคอยู่ แต่ว่าตั้งแต่ปรับเป็น 2,500 อะไรมา ผมก็มองแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่แล้วล่ะ สำหรับตัวนี้นะครับ มีสัญญามีอะไรก็มีจดทะเบียนก็ถือว่าโอเคอยู่ ถามว่ามันน่าเชื่อถือไหมก็น่าเชื่อถือนะครับ แต่พอคุณมาปรับปุ๊บ อ่ะเป็น 500เป็น 2,500 เนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะผมมองว่ามันน่าจะไม่อยู่ยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าโอกาสบินนี่สูงนะครับ ถามว่าทำไมคิดวิเคราะห์คิดเองเออเองนะครับ ก็เราเจอมาหลายเว็บนะที่เป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่าเราลงทุนเนี่ยลงทุนไปเยอะนะแล้วก็คนที่ต่อเล่นจากเราเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ เสียเงินกับตรงนี้เยอะนะครับของเพื่อนผมก็ถอนไม่ได้นะครับ เพื่อนผมเนี่ยก็ไม่เล่นเลยผมก็แนะนำว่า มันน่าจะไม่โอเคแล้วแหละ เพราะว่าเราก็เล่นมาหลายเว็บนะครับ ก็ลงทุนไปทีละ เติมอันแรกนะครับก็ 500 เติมเป็น 1,100 นะ ผมเติมไปเท่าไหร่ประมาณ 920 นะครับ ช่วงแรกๆเลยนี่ ก็วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ อันนี้ผมไม่อยากเสี่ยงเยอะ แต่ว่าผมก็ได้กำไรมาแล้วแหละ ก็เติมไป 920 นะครับ ก็ได้กำไรมา 1,000 กว่านะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าในส่วนของการถอนมาขึ้นล้มเหลวนะครับ ก็ขึ้น ตั้งแต่ตอนนั้นนะ ก็ถอนขั้นต่ำเนี่ยมันต้อง 2,500 นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อ่ะไม่อยากให้ลงทุนแล้วล่ะ ให้งดนะครับ เพราะว่าการถอนยัง 2,500 แล้วก็โดนแบนในขณะนี้ก็โอเค เราหยุดดีกว่าสำหรับแอปนี้นะครับ ในส่วนของใครที่จะมีคำแนะนำอะไรผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าผมคงไม่เล่นต่อแล้วล่ะ สำหรับแอปนี้คงไม่ work แล้วนะครับ ก็จะเล่นในส่วนของแอปอื่นไปดีกว่านะ แอปที่มันเน้นฟรีนะครับ ไม่ค่อยลงทุนอะไรเท่าไหร่ ตัวนี้ทีแรกมันก็โอเคนะครับ พอปรับใหม่ปุ๊บนะ สายฟรีจากสายฟรีเนี่ยมันต้องลงทุนนะครับอ่ะตอนนี้เขาปรับใหม่ก็คือถ้าสายฟรีจะเล่นได้ก็คือมันมีอายุเนี่ย1 เดือนนะครับก็คือ 30 วัน ถ้าคุณจะเล่นต่อได้ก็คือคุณต้องเชิญเพื่อน 1 คนคุณจะมีอายุได้อีก 3 วัน แต่ถ้าคุณจะมีอายุ 1 ปีคุณก็ต้องอัปเกรดเป็น VIP นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าวันของคุณหมดปุ๊บมันก็ไม่ได้ตัดบัญชี แต่ถ้าถามว่า คุณทำอะไรได้บ้างก็ทำงานอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Demedia วันนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ